คุณผู้ชมครับคุณสุชาดาครับเมื่อวานถือว่าเป็นการเตือนภัยโดยธรรมชาตินะครับหลังจากที่กรุงเทพมหานครโดยอาคารสูงครับได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่พม่านะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งระดับความรุนแรงขนาดนี้ก็ทำให้คนไทยตื่นตัวขึ้นมานะคะเพราะว่าดูจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วนี่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกหลายจุดเลยด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปเฝ้าระวังรอยเลื่อนตรงจุดไหนบ้างและโอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวจะมีอีกไหมไปหาคำตอบกันกับคุณอิทธิพัฒน์
ใช่ครับ
ปิ่นโรจน์ค่ะ
แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 6.8 ในพม่าแรงสั่นสะเทือนเขย่าถึงอาคารสูงในกรุงเทพมหานครวันนี้ทำให้คนไทยตื่นตัวกับภัยพิบัติอีกครั้ง นับเป็นแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งที่ 2 ของปี 2559 หลังจาก 13 เมษายน พม่าเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวตำแหน่งใกล้เคียงกันขนาด 6.9 แมกนิจูดจากการปลดปล่อยพลังงานของแนวรอยเลื่อนอารากัน ความเสียหายในพม่าปรากฏวงกว้างโดยเฉพาะโบราณสถานฆ่าชีวิตประชาชนแล้ว 4 ราย แต่แผ่นดินไหวที่รุนแรงในประวัติศาสตร์ของพม่าคือ 23 มีนาคม 2554 จากแนวรอยเลื่อนสกายที่พาดผ่านกลางประเทศผ่านเนปิดอร์ ย่างกุ้ง มันดาเล มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 200 ราย แนวรอยเลื่อนนี้กระทบทั้งจีน เวียดนาม ภาคเหนือของไทย สร้างความเสียหายให้กับโบราณสถานของไทยมาแล้ว กรุงเทพมหานครรับรู้แรงสั่นสะเทือนทุกครั้งแม้อยู่ห่างพม่า 900 กิโลเมตร เพราะพื้นที่ใต้พระสุธาเป็นดินอ่อน ตำแหน่งศูนย์กลางรอยเลื่อนอารากันไม่กระทบไทย แต่ที่ต้องจับตารอยเลื่อนมีพลังที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือรอยเลื่อนสกายยาว 1,200 กิโลเมตร ในแนวเหนือใต้กลางพม่า หากรอยเลื่อนนี้ขยับตัวเมื่อไหร่ เมื่อนั้นไทยมีความเสี่ยงด้วย ข้อมูลวิจัยธรณีวิทยาแผ่นดินไหวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่ารอยเลื่อนสกายกับพฤติกรรมภัยพิบัติพบว่ารอยเลื่อนนี้มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวซ้ำขนาด 6 แมกนิจูดขึ้นไปทุกๆ 6 ปี และขนาด 7-8 แมกนิจูดมีโอกาสอุบัติซ้ำ 60 และ 500 ปี นี่เป็นความเสี่ยงใกล้ครบรอบแผ่นดินไหวตามแนวรอยเลื่อนสกายภายในปีนี้หรือปีหน้า ภาคเหนือของไทยกับความเสี่ยงที่ใกล้ตัวคือ 14 รอยเลื่อนมีพลังที่มีอยู่ 8 รอยเลื่อนในภาคเหนือ เสี่ยงเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุด รองลงมาคือไทยฝั่งตะวันตก กรมทรัพยากรธรณีประเมินว่ารอยเลื่อนภาคเหนืออาจขยับตามได้ หลังแผ่นดินไหวในพม่า แผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคือที่อำเภอแม่ลาวและพานจังหวัดเชียงราย 6.3 แมกนิจูด เมื่อ 5 พฤษภาคม 2557 ปัจจุบันยังเกิด aftershock และแผ่นดินไหวจากเพื่อนบ้านทำให้ชาวภาคเหนือยังหวาดผวาทุกครั้ง รอยเลื่อนแม่จันพาดผ่านเชียงใหม่เชียงรายถูกจัดให้เป็นรอยเลื่อนที่เสี่ยงที่สุดมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวได้ถึง 7 แมกนิจูด รองลงมาคือรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ ความเสี่ยงของกาญจนบุรีห่างกรุงเทพมหานครกว่า 200 กิโลเมตรโอกาสเผชิญแผ่นดินไหว 6.8 แมกนิจูด รอยเลื่อนคอมารุยสุราษฎร์พังงาภูเก็ตมีความเสี่ยง 6.8 แมกนิจูด บทเรียนแผ่นดินไหวบ่อยครั้งในต่างประเทศและเพื่อนบ้าน ทั้งการก่อสร้างอาคารให้แข็งแรง การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติการเอาตัวรอด จะช่วยลดความสูญเสียได้ระดับหนึ่งเพราะภัยแผ่นดินไหว ยังคาดการไม่ได้ล่วงหน้า ทีมล่าความจริงพิกัดข่าว NOW26 รายงาน
บางพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายที่เคยเกิดขึ้นครั้งที่แล้วก็ยังไม่ลืมเลือนฝันร้ายที่เกิดขึ้นเลยนะคะบางบ้านยังซ่อมแซมบ้านไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำคุณวิรชัย
ครับผมมีรายงานบอกว่าจริงๆแล้วแผ่นเปลือกโลกมีการมุดลงไปตลอดเวลานะครับอยู่ที่ว่าระดับความลึกเท่าไหร่และจะมีการปลดปล่อยพลังงานมากน้อยแค่ไหนจนทำให้เราที่เป็นมนุษย์อยู่บนแผ่นเปลือกโลกเนี่ยสามารถที่จะรับรู้และหรืออาจจะเกิดอันตรายได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ